For you yeah Diet Coke ของย่าจ้ะ ย่าย่าเลี้ยงจอยวันนี้ Thank you, Mom, for sandwich สวยไหมเพื่อนๆ สวยมากเลยเนี่ย ดอกไม้ We can walk this way, Mom, for rose. เนี่ย จอยมีต้นอย่างเงี้ยที่บ้านจ้ะเพื่อนๆ สวย น่าก็สวย นี่นี่สีนี้จอยชอบสีนี้ จอยชอบสีนี้เพื่อนๆ สวยมาก นี่ สวยมากเลยนี่นี่ สวยเนาะ มีแต่ดอกไม้สวยๆพี่น้องเอ้ยนู่น นะ เหมือนดอกเฟื่องฟ้าเลย ด้านนี้ก็มีเขาเขากำลังหา Easter egg กันเขามีกิจกรรมกัน เนี่ยจ้ะเพื่อนๆสวย มีแต่สวยๆงามๆ นี่ก็สวยเห็นไหมเนี่ย สวยหมดจ้ะ ข้างล่างนั้นก็สวยจ้ะแต่ไม่ได้ไปหรอกจะจะออกไปทางนี้ย่าจะพากลับทางนี้ ไปกลับไปดูกัน ข้างล่างตรงข้างแม่น้ำสวยเดี๋ยวจะพาไปดู มีแต่ดอกไม้เพื่อนๆ ดอกไม้อ่ะใครชอบธรรมชาติมาดูเด้อ นี่หลอกล่อเข้ามาดู ดู นี่ ดอกไม้ แล้วต้นไม้แล้วมันจะมีดอกไอ้นี่ด้วยที่ว่าข้างบนมันจะเป็นยอดสีแดงๆจะสวยนี่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู ไปไปดูกันจ้ะเพื่อนๆสวยเนาะ คือคือเนี่ย Castle Howard นี่มีทุก ดอกไม้ในป่านะเพื่อนๆนี่เนี่ยเป็นป่านะ ดู สวยอะ่ะ มันเหมือนดอกไม้เลยแต่ว่ายอดอ่อนมันจะ มันก็จะเหมือนดอกไม้เลยเนี่ย เห็นไหม สวยมาก ไปเดินกลับ เดินกลับกันเดินกลับ คนกำลังเดินมาด้วย แสงมันแสงมันส่องเด้อเพื่อนๆเด้อมองไม่เห็นจ้ะเราจะพาไปนี่ สวย เป็นป่าหญ้าเหรอตรงนู้นจะลงไปทางแม่น้ำแต่มันอันนี้ยังเดินไม่ได้ครึ่ง ดอกอันนี้จะบอกให้สวยมาก มันมีหลายสายพันธุ์ มีหลายสี มันเห็นไหมข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ย สีอะไร สวยนะเดี๋ยวจะไปดูกัน สวยเพื่อนๆดอกอันเนี้ยชอบชอบ ชอบหมดทุกดอก เนี่ยสวยเนาะ เพื่อนๆดู สวยมาก ต้นมันใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูดิ ขนาดในป่านะ ขนาดอยู่ในป่าเพื่อนๆมันยังสวยขนาดเนี้ยนะ สวยมากเป็นเป็นแบบธรรมชาติแต่ที่นี่ธรรมชาติเนาะได้ยินเสียงนกหัวขวานได้ยินเสียงนกเยอะแยะจ้ะที่นี่นะเนี่ยจ้ะเดี๋ยวจอยจะพาไปแถวแถวริมแม่น้ำค่ะอย่าบอกมาดูอันนี้วันจอยสีแดงเนี่ยมาดูกันเพื่อนๆโอ้ยงามงาม งามคักงามแน่ It's very beautiful, Mom.
It is very nice, yeah.
ดู สวยอะเพื่อนๆนี่ข้างล่างมันก็มีเยอะนู่นข้างบนนู่นคนเยอะนู่นเพื่อนๆเขาไม่ให้เขาไม่ให้ข้ามนะเนี่ย มีรั้วกั้นห้ามไปนู่นสวยเนาะสีแดงอะเด้อสวย หลากสีจ้ะนู่นนู่นโอ้ยดูสวย วันนี้มันมีเทศกาลของอีสเตอร์ที่นี่ด้วยจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยเด็กเยอะหน่อย ตามหาไข่กันย่าอยู่นะ Hi Mom สวัสดีค่ะ
Sawadee ka. You want to see how you spell rhododendron?
เออ yeah have a look ย่าบอกก็เธออยากให้ดูว่าเขาสะกดเสียงยังไง
All these plants here are called,
อืม Where is it?
I forget, the this rhododendrons.
อ๋อ
All, all this, but all different.
Different color but the same name.
Mm-hmm. Yeah, same, yeah.
อืม อะไรจากที่ย่าบอก นี่นะไปเราพากันดูต่อ
Some been here since eighteen forty-eight.
The how long?
These some plants, yeah.
ต้นไม้ที่อยู่ที่นี่นะ อยู่ตั้งแต่อายุขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆนอนอยู่นานมาก ย่าจะโชว์ดอกไม้ย่าก็มาโชว์
Lovely.
people what is it?
Rhododendron. I don't.
ย่าโชว์เด้อวันนี้เด้อหอมไหมไม่
Not smell.
No smell.
Mm. But bees like.
หอมไหมแก ดู you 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 that one color.
Yeah, you see.
อืม Oh, you understand it หอมไหม You know is what mean หอมไหม is is what smell like?
Oh,
หอมไหม Right?
no smell.
No smell.
No, no, home,
ไม่หอม
home, my,
ไม่หอม
my home.
ไม่หอม <laughs> อย่าไม่หอม If when you say smell nice is หอม หอมค่ะ
Tom, Tomka,
หอม
home,
Yeah หอมค่ะ
home, home car, smell nice.
Yeah smell nice yeah ย่าย่าเก่ง You are clever woman can speak.
<laughs> Too clever.
Too clever.
<laughs>
<laughs> ฉลาดเกินไป ย่าใช่
Now different, now cream.
Yeah, you have to show people. ย่าจะพาดูแล้วนะนี่ Oh mom, the different also.
Yeah, everyone, Joy. Everyone different. I see if this one,
Everyone different มาทุกทุก ทุก
like this, like um, different shape.
อืมย่าบอกว่า สีมันต่างกันแต่สีอันนั้นเดียวกันจ้ะ
Yeah.
Hello, you right?
Gorgeous, aren't they?
They are, aren't they? Yeah. I
Yeah.
อืม
was just coming to see if it smelt because there was a pink one round there and it smelt wonderful.
อืม
Did they? Cause
ย่าดม
no, I was just
เดินตามย่าไป
some of.
ย่าแกเดินเก่งจ้ะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงแกหรอก แกชอบเดินย่าจอยนะย่าจอยชอบเดินเด็กวิ่งตามด้วย Oh, you want to pass, darling? You can go first. ย่านั่งละ ย่าเหนื่อย You tired already?
Yeah, nice, aren't they?
อืม เด็กตามหาไข่แต่วันนี้มันในมันใกล้ถึงเทศกาลอีสเตอร์ ทีนี้เขามาทำกิจกรรมหาไข่จ้ะนะวันนี้มีแผนที่แล้วก็จะหาไข่ สวยอะเพื่อนๆจ้ะไปไปกันยาหอมอีกอะยาหอมหอมมั่งเราจะหอมมั่ง อืม ไม่หอม ไม่มีกลิ่นจ้ะแต่ดอกสวยเนี่ยเพื่อนๆสวยเนาะอืมแต่ก็ต้องชาร์จแบตไว้อย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมไอแบตเตอรี่มันจะหมดจ้ะ สายชาร์จจอยก็ขาดขาดไปไปกันค่ะเพื่อนๆ มีคนเขาบอกผักกูดผักกูดเก็บไปกินไม่ไม่เก็บของเขาไปกินทั้งนั้นละจ้ะ มันไม่ใช่ของสาธารณะนะ มันของไอ้นี่ มันของเขาปลูกผักกูดอยู่จ้ะเห็นไหมผักกูด
Yeah,
แล้วเขาก็จะมี park อย่างนี้จ้ะมีรถให้ขึ้นอย่างนี้เด้อเพื่อนๆเด้อเนี่ยอย่างที่เห็นเห็นนี่แหละจ้ะอืมมี park ให้เด็กเล่นนู่นบนต้นไม้โทษทีนี่จ้ะย่ามันไปละสวยย่าบอกว่าต้นไม้ที่เก่าแก่จ้ะมีต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็เป็น park จ้ะให้คนเข้ามานั่งได้จ่ายค่าเข้าแล้วก็จะมีสวนสนุกให้เด็กเล่นนะ พาหมาเดินปิกนิกได้ทุกอย่างจ้ะ Next time we can do picnic, Mom.
Yeah,
Yeah.
can, yeah.
นี่จ้ะไป we go.
You've seen the big rabbit there. <laughs> Can you see?
Oh yeah, big rabbit นะ
<laughs>
Mom. Yeah yeah
You want a cup of tea down here, Joy?
yeah ย่าบอกว่านี่เห็นไหมกระต่ายจ้ะเทศกาลกระต่ายดูกระต่ายกันจ้ะกระต่าย กระต่ายกระต่ายดูสิ
Good from this side as well, <laughs> Joy.
ย่าย่าบอกว่าดี good ทางนั้นดีไปดูตีว้าว It's nice นะ Mom.
Yeah, really good.
นี่จ้ะไปย่าจะพาไปกินกับกินชากาแฟ เนี่ยจ้ะมันก็จะมีที่ให้เด็กเล่นนะฮะอย่างเงี้ย
Yeah, I think Georgia will like it down in there.
โอ้ยสามารถนั่งข้างนอกได้จ้ะ มีเรือให้ขึ้นด้วย
Yeah.
มา มาจ้ะมาปิกนิกกัน เหนื่อยแล้วปิกนิกกันย่าจ้ะ I open you sit down, Mom.
Mm.
พากันปิกนิกกับย่า กินแซนด์วิชจ้ะ What Mom X
Coronation
Coronation sandwich
chicken. It's chicken with mayonnaise, I think.
chicken นะ เนี่ยหิวแล้วยาวแล้วก็น้ำ Diet Coke จ้ะ เหนื่อยไอ้ไทยเอ็ดนะ เหนื่อย
<laughs> Tired?
เหนื่อย
Yeah.
เหนื่อย
Mm-hmm.
เหนื่อย <laughs> อย่าอย่าพูดไม่ได้ อย่าอื้อไม่เป็นไรย่า
Oh.
แล้วก็มีช็อกโกแลตแชร์กันจ้ะกับย่า
This is a big sandwich. I have to.
I sick like that, Mom. I don't care. I open up for you.
Mm, sit down. Yeah, thank you.
Diet Coke ของย่าจ้ะ
Mm.
ย่าย่าเลี้ยงจอยวันนี้ Thank you, Mom, for the sandwich.
Okay. Okay.
Yeah, you can sit like that. I sit like that นะย่ากลัวลุกไม่ขึ้น <laughs> I tell I tell them you there you cannot get up. I helping, not to worry.
Yeah. <laughs> Yeah. I didn't bring.
มา
No. Cheers. Cheers.
Cheers, cheers. คนเยอะแต่วันนี้ too many
Two.
too many people.
Well, yeah, a lot of people. Was it hot out there?
อู้ Mom, burning.
Yeah. Was anybody on the boat or?
Yes, somebody just uh, going. ย่าถามว่ามีคนขึ้นเรืออย่างมีจ้ะ มีแล้วบอกย่าจ้ะ Got some couple people go on the bus,
Mm. Mm.
on the boat, not bus, not on the bus, on the boat,
Not on the bus. Mm.
<laughs> boat, boat. Yeah.
<laughs> No bus on the
<laughs> ย่า
on the on the water. <laughs>
ย่าบอกว่าไม่มีรถเมล์อยู่ในน้ำย่าก็ตอบทันลูกสะใภ้นะ boat, boat, not bus, bus.
Boat.
Yeah, อันนี้ boat,
Boat. This boat.
boat อืม
But train on the road. <laughs>
<laughs> Train on the road. Yeah ย่าตลกอ่ะ
Hmm.
You know got some for me, Mom. Thank you. คล้ายๆ Indian นั่นเนี่ย
It's nice, isn't it?
รสชาติเหมือน Indian food จ้ะ อร่อยเพื่อนๆ มีด้วย ช็อกโกแลต KitKat nice ด้วยนะ Mom. You like it?
Yeah, yeah, it was nice, yeah.
Not too sweet.
No, what is it? Ruby cocoa beans?
I don't know.
Hmm?
What is it, Ruby? Cocoa
Ruby cocoa bean.
bean.
Hmm.
อ่านไม่ออกเลยจะมีตัว S ตรงหลังด้วย ธรรมชาติดีมาก ๆ เลย ใครมีลูกมีเต้าพามาเด้อเพื่อนๆเด้อ คุ้มอยู่ ฝั่งนั้นก็สนามเด็กเล่น แม่น้ำ แล้วมันก็เดินอุ้ยทั้งวันได้จ้ะ Like um this castle, like on day walking, you know, Mom.
Hmm.
It very big, have a lot thing to do
Oh yeah, yeah.
for children, for family day out.
You can st- you could stay out for all day, really.
อืม
Yeah. Hmm.
มันก็มอง Buy a lot also not expensive I think but inside the castle is more expensive.
Yeah.
You went before in there?
Yeah, um, yeah, I think for these probably be the same, Joy,
Yeah.
but for coffees and things, I think more expensive.
Mm. Because they have a different flavor.
Maybe.
Because they like have cappuccino. Yeah.
Yeah. But you can here as well if you want.
อืม คนเริ่มมาแล้วเพื่อนๆเอ้ย
It's a bit warm for coffee though.
อืมจอยว่าจะจอยจะขึ้นรถคันนี้กลับจ้ะมีรถลากด้วยนะเพื่อนๆคนรอขึ้นกลับก็เยอะอยู่ย่ากินยังไม่หมดจอยกินไม่หมดนั่นน่ะย่ากินหมดไหนมัมช็อกโกแลต
Pink.
Pink ให้ไปชัว <laughs> อย่าแกงอร่อยคนกำลังลง We want to get in there, Mom. อย่านั่งขึ้นรถชมวิวจ้ะเพื่อนๆ
No, I think they may be stopping, Joy.
นั่นเลยจอยมาตั้งแต่หลุบนุ่นจ้ะจะมีพวกให้ขึ้นลงขึ้นเรือนะใครจะขึ้นเรือก็เสียเงินขึ้นเรือจ้ะนี่ก็จะมาปิกนิกกันได้นี่จะรถรับส่งจอยเขาก็จะกลับไปที่เดิมนะเขาก็จะกลับไปรับคนอีกเขามาส่งแค่นี้เขาก็จะไปอีกประมาณนั้น We go see the bird over there.
Yeah.
ไปไปดู bird กันดี กว่าแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็บรรยากาศย่าไปละให้ย่าไล่ย่าเดินก่อนย่าดื่มไม่วันนี้ไอ้นกหางนกยุงไม่เห็นจ้ะเพื่อนๆ
See if they...
You not see the bird, mom?
No, I can't see any. I don't know where they've gone.
ไม่มี
Oh, could I hear it then?
Children.
Was it? Hmm.
Mm. You not. I think maybe they just uh, scared. They just go inside.
That's where we saw them before. There's a car behind Joy.
อนุรักษ์เสาวรีคือว่าเสาหลักเมืองเหรออย่ากินน้ำเป๊ปซี่ก็จะกลับลงไปอีกแล้วจ้ะโอเคฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจด้วยเด้อบาย